สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเอ็มกล้วยบรรณานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลาที่แสมสารนะครับ วันนี้ผมทำรถ เพื่อใส่กระติกน้ำแล้วก็ลองขับไปดูรถคันเก่าของผมคนนี้ ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรา ออกเดินทางไปครับ ระยะทางก็ประมาณ 70 กิโลเมตรครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆตามทางเส้น 331 เพื่อไปแสมสาร ตอนนี้มีน้ำเย็นๆไว้ให้เรา
นี่จอดพักก่อน
ดื่มนะครับ ตอนเวลาขับรถ ตอนนี้เที่ยง 47 นาที เดี๋ยวเหลืออีกประมาณ 30 กิโลครับ เราเดินทางต่อ
เราอยู่ที่ถนนเส้น
ไปที่เส้น 331 นะครับ ตอนนี้ เส้นทางเส้นนี้เวลาตอนกลางคืนอันตรายนะครับ ผม
มุ่งหน้าสมุทรสาคร
บอกไว้เลย เพราะไฟมันไม่ค่อยติดครับ เวลาผมไปตกปลาผมจะเอารถยนต์ อย่างเดียวเลยเส้นนี้
ถึงแล้วหมายของเรา
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ตกปลาครับตรงนี้เป็นแสมสารมารีนาตอนนี้คนยังไม่มี
น้ำตายด้วย ไม่ไหลอะไรนะ โอเคเดี๋ยวลอง
ใครมาเลย มีแต่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เราก็ไม่รีรอ ไปเคาะทันทีครับ ช่วงอากาศฟ้าครึ้มๆนะครับ ตอนฝนก็ตกอยู่ทางด้าน หน้าของผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนที่น้ำเดินนิดหน่อยนะครับ เราไม่ได้เคาะแรงมาก เราเคาะอยู่ข้างเรือนะครับ ตอนนี้ปลาค่อนข้างหาตัวยากแต่ก็ พอมีครับ มาแล้วปลาหางเหลือง ตัวนี้เป็นปลาหางเหลืองนะครับ
ฝูงอยู่ตรงนั้นแน่เลย
ก็หลายชื่อกล้วยญี่ปุ่น
ไม่พอกินนะ
ตอนนี้เราใช้เวลา ตกปลา ก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงได้ครับ เราต้อง ดูเวลาให้ดีครับ เพราะว่าเราใช้มอไซค์ตอนกลับบ้านเนี่ย มันจะค่ำมืดดึกดื่นก็อันตรายครับ เพราะว่าขี่รถไกลด้วย
ได้แล้วคนหนึ่ง ไอ้บินบินหนึ่งนะกินบิน โอ้กินไส้
ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาตกปลาอยู่เรื่อยๆครับ เขาจะตกหน้าดินกัน เป็นพวกปลาเหยื่อสดซะส่วนใหญ่ หมายแหลมตรงหน้านี้ครับ แต่เวลาที่ผมชอบจริงๆเลยก็จะเป็นตอนที่เขามา ตกปลา พวกออยเหยื่อครับ ออยเหยื่อไว้แล้วปลามันจะเข้ามาเยอะ คือผมชอบมากจริงๆเลยนะ เวลาถ้ามีคนมาตกตรงไอ้สะพานไม้ที่เขานั่งตรงเนี้ย ที่เป็นโต๊ะนั่งเนี่ย แล้วก็ออยเหยื่อขึ้นด้วยเนี่ย พวกปลาหางเหลืองปลาสีขนเนี่ยจะเข้ามาเต็มเลย มันมีอยู่ช่วงครั้งหนึ่งครับที่เราเคยไปตกข้างๆเขาที่แบบเหยื่อสดอะไรเงี้ยที่เขา ใช้ตกทุ่นแล้วก็อ่อยไปด้วยก็คือปลากินดีมากเพราะว่าปลามันจะเข้ามารวมฝูงมากินเหยื่อที่ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลากินพืชปลาอะไรพวกเนี้ย หย่อนไปแบบดึงปัดดึงปัดเลย แต่มากินหนอนย่างของเรา ตอนนี้ได้เวลา จะกลับบ้านแล้วครับก็ประมาณสัก น่าจะ4 โมงกว่า ผมต้องเดินทางกลับครับเพราะว่า เวลาเดินทางของเราก็อย่างน้อย1 ชั่วโมงต้องมี อย่างต่ำครับ ระยะทาง70 กิโล ครับผม ตรงนี้เราซื้อตะแกรงมาใส่เพื่อวางกระติกโดยเฉพาะครับแล้วก็ไอตัวเหล็กโค้งที่ผมทำขึ้นมานี่คือกันทำให้กระติกไม่ให้ไหลเข้ามาหาตัวเราก็จะได้ล็อกให้แน่นขึ้นตอนนี้ก่อนกลับนะครับก็ตรงนี้ก็เข้ามาคน ตกปลาคนละ50 บาทครับมอไซค์เขาคิดผมไป20 บาทค่าจอดรถ โอเคเดี๋ยวก็จะไปแล้ว ถ้าว่างก็นะอยู่ที่แถวใกล้ผมก็สามารถไปขับรถเล่นกับผมได้บางทีผมก็ว่างบางทีผมก็ขอแฟนไปได้บ้าง ไม่ได้บ้างโอเคครับ